น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
ถึงแล้วค่ะ
แหวกว่ายปทุมมาอยู่ไหวไหว มาเล่นน้ำตกกันอีกแล้วจ้า สว ที่ไม่ได้แปลว่าสวะสองร้อยห้าสิบคนนะจ๊ะ
จ้า ได้เล่นแล้วค่ะน้ำตกสาลิกา
เออ
แลแล แลแล
เป็นยังไงบ้างคะคุณพี่
เย็นหอยเลยค่ะเย็นหอยเลย
ว้า ย
ว้าย ดูหน้าเสร็จเย็นหอย
เอ้ยไหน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 ขอดูหอยหน่อย
หอยมองไม่เห็น
เออ จะฝากอะไรไปถึงสวสวะสองร้อยห้าสิบตัวมั่งจ๊ะ
โอ้ลืมถอดแว่น
<laughs> ฮะ เราเป็นสวที่แปลว่า สูงวัยไม่ใช่สวะ
สวงดออกเสียงช่วงนี้เสียวค่ะเสียว
<laughs> เราเป็นข้าราชการบำนาญที่เรานั่งกินนอนกินเราก็มีจะกินนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะสิบอกให้
เราไม่ต้องขัดส้วมจ้า จุ๊บ
เก็บแว่นก่อนลืม